Kan du ringa Sorrocha?
สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ วันนี้มาแต่เช้านะคะ มาเก็บเห็ดกับพ่อคุณพ่อนะคะ หนาวมากติดลบสององศา แต่ว่าก็สู้ค่ะ สู้ค่ะ ไปไปลุ้นกันนะคะ จะได้เห็นไหม เจอกันค่ะ ถางป่าให้เบิ่งอีกแล้ว อะไร
Aha!
ปาดเข้าไปไหม คุณน่ะจะให้แม่แป้งเอาจังใดละบัดนี้ ทางป่าอีกแล้วค่อย ถางป่าก่อนเด้อ หักลงมาจังซี่เลยเนี่ย Vi har en vi har påse med.
Va?
Vi har det för dem med.
Ja, de...
ถางป่าก่อน
Alexander, jag måste ha en påse. Alexander, vänta lite. Jag tar upp det. Men det var inte stor vet inte vad vi kallar det. Boom. Can I pick some more?
Jättebra här. โอ้ยโปกเลย Vi ska till Boom Boom baby, vi ska till Boom Boom. Ja.
Ken, det är inte dåligt att du är ute och plockar svamp. Det är inte dåligt. Ja, svamp. Ja, det är...
ดึงเลยจ้ะ แช่แข็ง แช่แข็ง อย่ารำคาญเสียงซูซาดด้วยจ้ะเด้อ มันไม่ control ไม่ได้จริงๆมันหนาว เพราะว่ามันแข็งเนาะเราดึงบ่ได้ มันขาด เขาผู้ชายเนาะเขา ไม่ใจเย็น หมอบหมอบเอาคือเขาดอก โอ้ย หนาวหลายจ้ะ โอ้ยเนาะ โอ้ย นี่ไง จะเป็นจะเอาจังใดล่ะ เออลุ้นกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเอา เอานี่ก่อน อ๋อ เบิ่งดู จะดอกใหญ่ๆอยู่ข้างใต้แม่แป้งจะเอาจังใดล่ะบัด Du måste komma plocka denna svamp först. Han vill att du plockar här. ลงแล้วนะคะ เนี่ย เป็นเกล็ดลงแล้ว โอ้ย โซ ขาอบอวบ สามดอกงามๆนะ โซ นะใต้ต้นไม้ ได้อยู่จ้า โอ้น่ะ งามงามจ้ะ โอ้ จ้ะ Vad hände? เจอดงเห็ดแล้วกรีดออกมาจนแตงตกใจหมด อีพอเอ้ย เสือโตนเห็ดนะ โอ้ยบ่ได้ขาจ่อย มันเนียน หักปึ๊ดหักปึ๊ด อันนี้รุ่นให้ได้ขากันพี่น้อง ดูค่ะ มีแต่ดอกสวยๆมนอยู่น้ำปลาจ้ะ นี่ ดอกงามๆนี่นะ นะดอกงามๆโอ้ย โอ้ยคุณนะ ดูนะเขาแอบอยู่นะ ใต้ไม้ใต้นะ ข้างหน้าก็มี นะ น้ำหยานะรับไหมเบบี้ นั่น เห็ดนะจ๊ะต้องสังเกตดิ โอ้ย โอ้ยแฮมตัสฟาม
Vem?
โอ้ยงามงามจ้ะ โอ้สวย ฟีน ต้องใจเย็นแค่ไหนเนี่ย คุกขันอยากถอดแดนด้วย แม่แป้งจะเอายังไงสวยมากเลยอะ ยานมันอันนี้ไหม แม่แป้งจะเอายังไงสวยมากเลย โอ้จิ๊ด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  สวยจริงๆ นางงาม โอ้ สวยจัง <laughs> Riktigt kolla på dem. มันต้องสังเกตดีๆนะคะ มัน มันทั้งขาวทั้งมันแอบอยู่ใต้ต้นอันนี้นะ ต้นบลูเบอร์รี่อะลุงป้านาอาจ๋าพอแม่แป้งมาฮอดบ้านแล้วเด้อแม่แป้งก็บ่ได้นั่งเอาตูด มือใดที่ว่าไปเก็บเห็ดบ่เคยได้เก็บเห็ดกลับมาบ่เคยได้ว่านั่งเอาตูดติดอยู่กับโซฟาหรือว่านั่งเล่นเลยจ้ะมาฮอดก็คือถอดเสื้อผ้าปุ๊บก็คือฟ้าวเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เฮ็ดเฮ็ดเนี่ยคือกิจวัตรประจำอันนี้เลยเป็นยามไปเก็บเห็ดคือมาเก็บเห็ดแล้วก็ตัดเลือกเอาพวกทรงเศษมงเศษไม้แล้วก็เอามาวางไว้จั่งซี้นะจ๊ะนี่นะถ้ามันเปียกนะคะถ้าวันไหนมันเปียกถ้าวันไหนมันบ่เปียกแม่แป้งก็บ่ได้เฮ็ดนี่เด้อกว่าสิได้แต่ละบาทกว่าสิได้ส่งลูกค้าเราก็ต้องเบิ่งคัดแล้วคัดคัดแล้วคัดอีกอันเน่าก็บ่ส่งเขาจ้ะงามบ่อันนั้นป้าป๊าก็ช่วยนะคะเราช่วยกันทำมาหากินดีมากพ่อก็ไม่ได้นั่งเลยพ่อก็มาถึงพ่อก็ต้องวิ่งส่งลูกค้าอะไรอีกแม่แป้งก็ทำอย่างเงี้ยลูกๆก็กวนไปจ้ะแม่แป้งก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ให้ให้กันนำด้วยจ้ะให้แม่แป้งมีแฮงเฮ็ดต่อไปนะจ๊ะขอบคุณสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่หลายๆจ้ะที่เขามาติดตามให้กำลังใจแม่แป้งตลอดจ้ะถึงจิคอมเมนต์บ่ได้ถึง YouTube สิปิดคอมเมนต์แม่แป้งแม่แป้งก็รับรู้ได้จ้ะเด้อโดยการที่ว่าหลายๆคนก็กดไลค์ให้แม่แป้งขอบคุณหลายๆจ้าขอบพระคุณหลายๆเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะ